ผมนาย napat banjongkit รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ห้า ครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานสปริงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราเลือกไปที่ Top Plane นะครับ แล้วก็วาดวงกลมนะครับ ครับ แล้วก็เสมอไอ้นี่ครับ diameter นะครับ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็นี่ feature นะครับ แล้วก็ curve helix and spiral นะครับ จากนั้นนะครับ Height at revolution นะครับ แล้วก็สูง เจ็ดสิบมิลลิเมตร revolution ห้า นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะสร้าง plane นะครับ โดยที่อาจจะใช้จุดข้างล่างเป็นจุดอ้างอิงกับเส้นเกลียวนะครับ แล้วก็เลือก plane นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ insert sketch ที่ plane เนี่ยครับ ก็ sketch ที่วงกลมนะครับ circle นะครับ นี่ครับ นี่ครับ diameter นะครับ ห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราใช้คำสั่ง sweep นะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวนี่ครับ แล้วก็โอเคครับ นี่ครับ ก็จะได้สปริงมานะครับ ต่อมาเราก็จะ insert sketch ที่ผิวล่างสุดนะครับ ก็คือ insert นี่ครับ insert sketch แล้วก็ normal to นะครับ หลังจากนั้นคลิกที่เส้นขอบนะครับ แล้วก็ convert นะครับ โอเค ต่อไปเราก็วาด center line นะครับ จากจุดศูนย์กลางนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราใช้คำสั่ง revolve นะครับ เก้าสิบ องศานะครับ revolve ก็คือนะครับ รอบแกนเส้น center line ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็ติ๊กถูกครับ จากนั้นนะครับ เรา insert sketch ที่ด้านปลายอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็ normal to นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้เส้นสเก็ตนะครับ แล้วก็ center line นะครับ นี่ครับ แล้วก็ไป revolve นะครับ รอบนี้เราจะ revolve ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นะครับแล้วก็โอเคครับ ได้สปริงมาอย่างนี้ครับ ต่อไปก็จะทำเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ insert sketch ครับ นะครับแล้วก็เดินเส้นขอบเป็นเส้นสเก็ตแล้วเราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ นะครับแล้วผมก็ revolve ครับ เก้าสิบองศานะครับ นะครับผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ทำอีกนะครับ insert sketch ที่ผิวเดิมนะครับ ก็เอามาที่ ก็ นี่ครับ revolve ต้องเราต้องสร้าง center line ก่อนนะครับ นะครับแล้วก็จะทำการ revolve ลงครับแล้วก็มุมร้อยแปดสิบนะครับ นี่ครับสปริงของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ขอจบการทำชิ้นงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ